ยินดีต้อนรับสู่ Thai Guru Vehicle ช่องทางแนะนำยานพาหนะอัจฉริยะและราคาประหยัดบนท้องถนนไทย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Lohia Rakshak รถ 3 ล้อไฟฟ้าที่แข็งแกร่งจาก Lohia Auto ที่กำลังเปลี่ยนโฉมการเดินทางในเมืองด้วยโครงสร้างทนทานและสไตล์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของฟลีทที่มองหากำไร หรือแค่สนใจนวัตกรรมใหม่ๆอยู่กับเราต่อไปข้อมูลที่เราจะนำเสนอไม่มีอะไรเกินจริง ไปเริ่มกันเลย
มาดูคุณสมบัติเด่นที่ทำให้ Rakshak โดดเด่นกันก่อนใจกลาง พลังงาน คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
48V ให้ระยะทาง 80-100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มเหมาะกับการฝ่ารถติดกรุงเทพมหานครโดยไม่ต้องหยุดบ่อยๆ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ DC ปราศจากแรงถ่านให้พลังสูงสุด 1.5 กิโลวัตต์ทำงานคู่กับระบบเบรกแบบรีเจนเนเรทีฟที่คืนพลังกลับสู่แบตเตอรี่เมื่อหยุดรถ ด้านความปลอดภัยมีดิสเบรกหน้าเพื่อหยุดรถทันที ไฟหน้าและไฟท้าย LED ที่ส่องสว่างเจาะหมอกฝนได้ดี และสำหรับคนรักสิ่งแวดล้อม วิ่งเงียบกริบไม่ปล่อยควันพิษผ่านมาตรฐาน BSIV การชาร์จใช้เวลา 4-6 ชั่วโมงผ่านปลั๊กธรรมดา ง่ายกว่าต้มกาแฟเช้าเสียอีก ด้านดีไซน์ Rakshak ออกแบบให้ทนทานแต่ยังคงเสน่ห์รถ 3 ล้อแบบดั้งเดิม ตัวถังเหลืองขนาดล้อฐาน 2.5 เมตรหุ้มโครงเหล็กเสริมแรงน้ำหนักตัวรถราว 350 กิโลกรัมพร้อมฝาพื้นถนนขรุขระฝาครอบสีดำให้ร่มเงากระจังหน้าและกระจกบังลมแบบโค้งเพิ่มความทันสมัยเหนือคู่แข่งทรงกล่อง รถนี้มีจิตวิญญาณ Rakshak หรือ ผู้พิทักษ์ ในภาษาฮินดีรับน้ำหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม หรือนั่งได้ 4 คนล้อ 3 ล้อช่วยเลี้ยวแคบในซอยแคบ รัศมีวงเลี้ยวต่ำกว่า 2.5 เมตร ทีมวิศวกรลุยยังเคลือบกันสนิมเพื่อทนลมทะเลในพัทยาได้ดี ภายในออกแบบเรียบง่ายแต่เน้นคนขับสำหรับการทำงานยาว 10 ชั่วโมงเบาะแถวเดียวรองรับ 3 คนด้วยโฟมกันเมื่อยขาไม่ชนกันเพราะวางแบบหน้ากันควบคุมง่ายด้วยแดชบอร์ดดิจิทัล แสดงสถานะแบตเตอรี่ความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและระยะทางมาพร้อมพอร์ต USB ชาร์จโทรศัพท์และพัดลมระบายอากาศแบบเลือกได้ วัสดุใช้ไวนิลเกรดสูงเช็ดทำความสะอาดง่าย ทนน้ำหกจากอาหารข้างทางไม่หรูหราแต่คุ้มราคาราว 1.2 แสนรูปีหรือประมาณ 50,000 บาท ด้านสมรรถนะ Rakshak ไม่ใช่สกูตเตอร์ของยาย เร่ง0ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในไม่ถึง 10 วินาทีด้วยแรงบิดเวกเตอร์สำหรับขึ้นเขา 12 องศาเหมาะกับเชียงใหม่ความเร็วสูงสุดจำกัด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย แต่เร่งแซงได้ดีด้วยแรงบิดไฟฟ้าแบบทันที ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระและสปริงใบหลังดูดซับแรงกระแทกได้ดี ประหยัดไฟราว 0.5 หน่วยต่อกิโลเมตร ค่าไฟแค่ 2-3 บาทต่อทริปเทียบกับน้ำมันแพงๆ บำรุงรักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันตรวจแบตเตอรี่ทุก 50,000 กิโลเมตร เจ้าของทดสอบได้ 100,000 กิโลเมตรแทบไม่พัง จุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร คือดีไซน์ modular สลับจากนั่งเป็นบรรทุกได้ในนาที และการรับประกันแบตเตอรี่ 5 ปีให้ความอุ่นใจเหนือคู่แข่งใช้วัสดุรีไซเคิลเข้ากับนโยบายสีเขียวของไทย อาจได้ส่วนลด 20%จากรัฐราคาคู่แข่งนำเข้าแต่ใช้เทคโนโลยีอินเดียทนทาน บริการครอบคลุมทั่วประเทศในโลก EV ที่หรู Rakshak คือผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งประหยัดและพร้อมอนาคต
นี่คือ Lohia Rakshak ที่พิสูจน์ว่าไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องเปราะบาง กดไลค์สมัครสมาชิก Thai Guru Vehicle เพื่อรีวิวเพิ่มเติม แสดงความเห็นรถในฝันของคุณด้านล่าง ขับขี่ปลอดภัยเจอกันใหม่